ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้เกิดปัญหาครอบครัวในอนาคต จงวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีเป็นลำดับแรก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาการเงินภายในครอบครัวขึ้นมา จะทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยอะไรต่างๆ ก็จะเริ่มขุดออกมา อะไรที่ไม่ดีของแต่ละคนก็จะขุดขึ้นมา ผลสุดท้ายก็จะทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยก ผมอยากจะฝากพวกเราแบบนี้ครับ คนที่จะมาเป็นสามีและภรรยากัน อยากจะให้พวกเรามองถึงความรักที่มีให้ต่อกัน เมื่อเรามองความรักที่มีให้ต่อกันเสร็จ เราต้องมารู้จักการวางแผนอนาคตของครอบครัว เมื่อเราเกิดความรักและวางแผนอนาคตของครอบครัว การวางแผนต้องอยู่บนพื้นฐานของความจำเป็น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN ผมขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆ ได้บอกอนาคตอาชีพการเลี้ยงวัวจะไปในทิศทางใด ได้แนะนำอาชีพที่ควรที่จะลงทุนในอนาคต ได้บอกเล่าแท็กติกในการทำธุรกิจว่าทำอย่างไรถึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้ให้แนวคิดในการที่จะวางแผนอนาคตของชีวิตเราว่าเราจะทำอย่างไรที่จะได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเรา มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังเป็นจำนวนมากนะครับ ผมสังเกตเห็นได้เลยครับว่ามีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปากท้อง เรื่องของการสร้างหลักประกันให้กับชีวิต นั่นแสดงว่าทุกคนวันนี้กำลังต้องหารายได้เพิ่ม เพราะว่าหลายๆคนเจอปัญหาชีวิต ค่าใช้จ่ายที่วิ่งสูงขึ้นทุกวัน รายได้ที่ค่อนข้างที่จะหายาก เงินวันนี้หายากมากครับ ลองกลับไปถามพ่อค้าแม่ค้าดูวันนี้ค่อนข้างที่จะขายยาก เพราะฉะนั้นการที่เรามีรายจ่ายที่ต้องจ่าย แต่รายได้ที่ค่อนข้างหายาก มันก็ทำให้เราจะต้องมองหาอะไรมาทำไหม มีอาชีพเสริมหรือไม่ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราได้เตรียมความพร้อม วันนี้ผมอยากจะให้พวกเรานะครับ พยายามมอง พยายามที่จะสร้างอนาคตของครอบครัวให้ดีขึ้น วันนี้มีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมได้ให้แนวคิดในการที่จะสร้างอนาคตของครอบครัวเรา ว่าเราจะมีมุมมองอย่างไรในการสร้างอนาคต ผมเชื่อว่าหลายๆ คนวันนี้เกิดปัญหาภายในครอบครัว ผมอยากจะให้แนวคิดและให้มุมมองนะครับ จากการที่ผมมีประสบการณ์หลายๆ อย่าง มีคนมาปรึกษาผมหลายๆ ครั้งครับว่าทำยังไงที่จะแก้ปัญหาเรื่องปัญหาการเงิน ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัว ปัญหาการดื่มเหล้าการเล่นการพนัน ปัญหายาเสพติด มีท่านผู้ชมหรือมีคนไข้มาปรึกษาผมเยอะแยะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าปัญหาโดยส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ส่วนใหญ่มันเกิดมาจากปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวอย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างปัญหาเรื่องของการเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินขาดมือ คนเราจะทะเลาะกัน ถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น ที่ทำให้เงินมันไม่พอจับจ่ายใช้สอย มันเกิดมาจากอะไร โดยส่วนใหญ่สามีและภรรยา ปัญหาคือพวกเราไม่ได้คุยกัน เวลาที่แต่ละคนหารายได้ได้ บางคนก็จะเก็บรวบรวมเป็นกองกลาง แล้วก็บริหารรายจ่ายได้ดี ก็จะรู้ว่าส่วนไหนเป็นค่าใช้จ่าย ส่วนไหนเป็นเงินเก็บ คนที่บริหารดีก็จะสามารถพาครอบครัวไปในจุดที่ดีได้ แต่ส่วนมากจะมีปัญหาคือ ทุกคนหาได้จริง แต่รายจ่ายที่มันมหาศาล เพราะแต่ละคนก็จะมีรายจ่ายของตัวเอง แต่ละคนก็จะมีแต่ความอยาก อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้โทรศัพท์ อยากไปเที่ยวเมืองนอก มันก็จะมีแต่รายจ่ายจิปาถะ มันก็ทำให้ตอนที่มีเงินมันก็คุยกันดีครับ มันรักกันดี กันหนุงกันหนิงกันดี แต่พอมีภาระหรือมีปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอกับรายจ่ายขึ้นมา ความระหองระแหง ความทะเลาะเบาะแว้ง มันจะเริ่มตามมาทันที ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้เกิดปัญหาครอบครัวในอนาคต จงวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีเป็นลำดับแรก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาการเงินภายในครอบครัวขึ้นมา จะทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยอะไรต่างๆ ก็จะเริ่มขุดออกมา การพูดส่อเสียด การที่จะติฉินนินทากัน การที่จะไม่เห็นเรื่องของความรักที่มีให้ต่อกันเหมือนก่อน อะไรที่ไม่ดีของแต่ละคนก็จะขุดขึ้นมา ผลสุดท้ายก็จะทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยก ผมอยากจะฝากพวกเราแบบนี้ครับ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์มาก่อน และก็ผ่านเรื่องราวครอบครัวปัญหาครอบครัวมาโดยตลอด คนที่จะมาเป็นสามีและภรรยากัน อยากจะให้พวกเรามองถึงความรักที่มีให้ต่อกัน เมื่อเรามองความรักที่มีให้ต่อกันเสร็จ เราต้องมารู้จักการวางแผนอนาคตของครอบครัว เมื่อเราเกิดความรักและวางแผนอนาคตของครอบครัว การวางแผนต้องอยู่บนพื้นฐานของความจำเป็น เราต้องรู้นะครับว่าเมื่อเราแต่งงานตอนอายุ 20 ต้นๆ เราจะต้องมีลูก เราจะต้องดูแลพ่อแม่ เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญของคนเป็นลูกหรือผู้นำครอบครัวอย่างเรา เราต้องเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเราต้องมากำหนดว่ารายได้ที่เราได้มาเราจะทำอะไร แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอก็คือเมื่อได้รายได้มา ก็พยายามที่จะเทไปที่การสร้างบ้าน การซื้อรถ การเที่ยวเมืองนอก การปรนเปรอความอยากของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างปัญหารายจ่ายเยอะแยะไปหมด มันจะทำให้เราเกิดการช็อตในอนาคต ผมฝากพวกเราครับที่คิดจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สิ่งแรกที่เราควรจะมองคือเราต้องมีเงินเก็บ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหารายได้ได้ สามีและภรรยาต้องจับมือกันและคุยกัน ต้องกันส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินเก็บ อะไรที่เราอยากได้ เช่นว่ารถว่าบ้านต่างๆ พวกนี้ ขอให้เราดึงความอยากของเราลง ใจเย็นๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินเก็บเยอะแยะแล้ว วันนั้นเราจะมีความสุข เราจะซื้อรถเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ที่ผ่านมาหลายๆ ครอบครัว ไปอยากได้รถได้บ้านมากเพื่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะอยากเพื่อที่จะได้อยู่อาศัย แต่โดยส่วนใหญ่บ้านและรถนั้นคือหนี้สินที่สร้างปัญหาให้กับคนมาโดยตลอด แล้วเมื่อเราวางแผนการเงินได้ดี ถัดมานะครับ สามีและภรรยาจะต้องมองว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ครอบครัวเราสามารถที่จะเดินไปด้วยกันจนตลอดรอดฝั่ง ที่เขาบอกว่าจนหม้อข้าวดำนั่นแหละครับ เราจะทำอย่างไรที่เราจะประคองความรักไปจนวันตายได้ เพราะในสังคมวันนี้โดยส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ ถึงวันหนึ่งก็จะมีการหย่าร้างและเลิกรา ถามว่าทำไมผมพูดประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะผมเสียดายโอกาสสำหรับคนที่หย่าร้างและเลิกรากัน เพราะเรากว่าที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน เราลงทุนไปเท่าไหร่ เรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เราเรียนรู้กัน เราหมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ทำไมเราจะต้องมาตัดสินใจเลิกรากันกลางคัน มันก็ทำให้สิ่งที่เราลงทุนมาทั้งชีวิตมันสูญสิ้น ผมเชื่อว่าทุกคนเจอและไม่ต่างกับผม ผมก็เจอเรื่องเหตุการณ์พวกนี้ ผมถึงไม่อยากให้พวกเรามาเจอเรื่องการเลิกรา วิธีการที่เราจะไม่เกิดปัญหาการเลิกรากันก็คืออะไร สามีและภรรยา จะต้องมีความรักที่ให้กัน มีใจที่บริสุทธิ์ แล้วจะต้องอยู่ในศีลธรรม เรื่องของการประพฤติผิดในกาม เรื่องของการไปนอกลู่นอกทาง มีชู้ มีเมียน้อยอะไรต่างๆ พวกนี้เราอย่าทำ ฝากทุกคน บางคนพอเริ่มมีเงิน ก็จะเริ่มหลงผิด เริ่มเหลิง พอเหลิงมันก็ถลำลึกเข้าไป แล้วมันก็เอาชีวิตความเป็นครอบครัวกลับมาไม่ได้ ถ้าใครไม่อยากให้บ้านแตกสลายขาด อย่าได้ไปทำเรื่องพวกนี้เด็ดขาด การที่ผมออกมาพูด เพราะผมอยากให้พวกเราประคองรักกันไปให้ยาวนาน จนกว่าจะถึงวันตายเลยครับ เพราะอะไร เราลงทุนมาทั้งชีวิตด้วยกันแล้ว อย่ามาขาดทุน อย่ามาจบธุรกิจกันแบบนี้ เมื่อเราไม่นอกลู่นอกทาง เมื่อเราไม่มีคนอื่น ต่างคนรักเดียวใจเดียว มันก็จะทำให้ครอบครัวเราอบอุ่น เรามีรายได้ที่ดี เรามีเงินเก็บ เรารักกันดีสามีและภรรยา เราก็จะส่งมอบความรักนี้ให้กับลูกได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเราเขาเห็นพ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้ง แล้วลูกเราจะเป็นคนดีในสังคมได้อย่างไร เมื่อเขาไม่ได้เห็นต้นแบบที่ดีจากผู้ปกครอง ฟังไว้นะครับ แล้วทีนี้สำหรับผู้ปกครองที่เป็นพ่อแม่ที่ต้องอาศัยลูก วันนี้ลูกกำลังสร้างครอบครัวกำลังสร้างฐานะอยู่ ฝากคนที่เป็นพ่อแม่ พยายามให้แนวคิดที่ดีกับลูก อย่าเป็นคนที่ไปสร้างภาระให้กับลูก ทำไมผมถึงพูดคำนี้ ผมเจอมาเยอะครับที่มาปรึกษาผม และผมก็เจอกับตัวเองมาเหมือนกัน ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เวลาที่เราเป็นพ่อแม่คน สิ่งที่เราดีใจที่สุดก็คือเห็นลูกเติบโต แต่อย่าไปอยากได้อะไรจากลูก ไม่ต้องไปให้ลูกมาซื้อรถซื้อบ้านอะไรให้เรา ไม่ต้องให้ลูกเอาเงินอะไรมาให้เราเยอะแยะ แค่เราได้เห็นหน้าลูก แค่เราได้เห็นลูกเขาเดินในเส้นทางที่ถูกต้องของจริยธรรมและคุณธรรม นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ควรจะภาคภูมิใจ แต่หลายๆ คนพร่ำเพ้อภาวนา ลำเพ้อลำพันนั่นแหละ พูดเข้าหูลูกทุกวัน อยากจะมีรถ อยากจะได้รถสักคัน พอซื้อให้เสร็จลูกก็เป็นหนี้เป็นสิน รถเอามาก็ไปขับ ชนนู่นชนนี่ กินเหล้าเมาหยำเป อวดชาวบ้าน ผลสุดท้ายรถก็ไม่ได้เกิดรายได้อะไรขึ้นมา กลับไปสร้างหนี้สิน สร้างภาระให้กับลูกๆ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ครอบครัว มีความมั่นคง ชีวิตจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นพ่อแม่สามีภรรยา ไม่ว่าคนที่เป็นพ่อแม่ของใครหลายๆคน หรือลูก ครอบครัวจะต้องเป็นครอบครัวที่มีคุณภาพ มีคุณภาพอย่างไร รู้จักประหยัด รู้จักอดออม รู้จักใช้จ่าย รู้หน้าที่ที่ดี รู้ว่าสิ่งอะไรถูก สิ่งอะไรผิด ทำตัวให้เป็นคนดี รักษาศีลธรรม แค่นี้ชีวิตมันไม่มีทางที่จะไม่ดีไปได้ วันนี้ลองกลับไปดูในสังคม ชีวิตที่ชิบหายอยู่ทุกวันนี้ เพราะไม่อยู่ในศีลธรรม ผมพูดแบบนี้แบบไม่อายหรอกครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่วันนี้เจอวิกฤตของชีวิตอยู่ เพราะไม่ได้รักษาศีลธรรม ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ คนที่ดี แค่คุณผิดศีลธรรมแค่ข้อเดียวมันก็ถือว่าไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าตัวเองดี ถ้าวันนี้ใครยังซื้อหวยยังเล่นการพนันอยู่ มันก็ผิดศีลธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าตัวเองดี ถ้าใครยังดื่มสุราใช้ยาเสพติดสูบบุหรี่อยู่ มันก็ผิดศีลมันก็ไม่ดี ถ้าใครยังมีชู้อยู่ ยังมีเมียน้อย ยังมีกิ๊กอยู่ อย่าไปบอกว่าตัวเองดีศีลธรรมมันมีแน่นอน ถ้าใครยังพูดจาส่อเสียดนินทาคนอื่นอยู่ มันก็คือเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น ถ้าใครเคยฆ่าแกงใครหรือทำร้ายใคร หรือไปให้ร้ายใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจงยึดศีลธรรมศีลแค่5ข้อดูให้ดีครับ เอาแค่5ข้อไม่ต้องเยอะแยะหรอกครับ ผมเชื่อว่าเรายังทำไม่ได้ แต่ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิต กลับไปรักษาศีลกลับไปดูและปฏิบัติให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าแน่นอน วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการเข้ามารับชมคลิปนี้ และก็ฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ